ตาตะข้าปัสสังยามีครูตาก็เชิญครูบาอาจารย์มากันโพยกันเพยกันตังชาเลียดกันตังจังเลยกันโพยกันเพยอย่าได้บีตาที่ที่จำเริญทุกทัพปะทุกเรือนายทัพปะกรอวินาศายรับปัจจัยปฏิติเมอิติปิโตปะกวาข้าพเจ้าก็เชิญพุทธเจ้ามาอยู่เนื้อกล่าวเนื้อพุ่มข้าพเจ้าก็เชิญปราบลมมาอยู่บาทรายข้าพเจ้าก็เชิญปนารายมาอยู่บาคว้าข้าพเจ้าก็เชิญปนางคงคามาเป็นนามลายข้าพเจ้าก็เชิญปลาพายมาเป็นลมปลาข้าพเจ้าก็เชิญพญานาคมาเป็นรอยทั้งวันข้าพเจ้าก็เชิญปลาการมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าทำการสิ่งใดพูดใดปลายใดยังใดเบียดเบียนและบีตาพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังพุทธังปฏิเตเมธัมมังปฏิเตเมสังฆังปฏิเตเมทิฏฐิทิฏฐิมพุทธายะนามาปาตาจาปากาสานาชาลีตีนาชาลีตังหลับสิงซีกันมาปลูมางางหันปลูมาเงินทองปลูมารมการลึกลือลึกลือพุทโธโภคารามาเงินมีธัมโมโภคารามาเงินมีสังโฆโภคารามาเงินมีพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาอินทรารักษาพรหมารักษาเทวดาหลักราชดยาหลักษาทิฏฐิกิจจังทิฏฐิธัมมังทิฏฐิลาโภนิรันตรังนาทุนโมทุนพุททุนตาทุนสัพพะรุทุตายานาทุนโมทุนพุททุนตาทุนยาทุนพุทธายะนามาปาตาจาปากาสาทิฏฐิกิจจังทิฏฐิตัมมังทิฏฐิลาโภนิรันตรังลาปูนเกิดสิ้นปูนเกิดภาวนาปูนเกิดเป่งเป่งปาปาธรรมติจามิลิทธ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 ิโสโส นะโมพุทธายะนามาปาทะจาปากาสะเตจักสุเนมะโสเนมะอะโอมะอะโอมะอะโอ พุทธากันตังธัมมังตังตังกันนีกันโนกันนากันนีกันโนกันนากันโนกันโนกันนา นาปิดนาปอมนาลอมนากันนาปิดนาปอม พระพุทธเจ้าเป็นข้องจริงพระธรรมเป็นข้องจริงพระสงฆ์เป็นข้องจริงคุณบิดามารดาเป็นข้องจริงครูบาอาจารย์เป็นข้องจริงศักดิ์สิทธิ์เทโวเทวาเป็นข้องจริงสิทธิ์โดยพุทธายาสิทธิสิทธิสวะ